ถ้าคุณไม่อธิบายให้ฉันฟังมาฉันจะไม่มีวันยอมหย่า
ก็ได้ ผมจะอธิบายให้คุณฟัง อธิบายให้คุณเข้าใจทั้งหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนที่คุณไปทำงานที่ต่างจังหวัด
น็อตแย่แล้วลูก ลูกชายแกสองคนปั่นจักรยานไปโดนมอไซค์เฉี่ยวแล้วลูก อะไรนะแม่ รีบไปเร็ว
คุณเป็นคุณพ่อของเด็กใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กต้องการเลือดกรุ๊ปเอเป็นจำนวนมาก คุณพ่อเลือดกรุ๊ปอะไรคะ
กรุ๊ปบีครับ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
กรุ๊ปบีเหมือนกันครับคุณหมอครับ คุณหมอตรวจผิดหรือเปล่าครับ
เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ทุกอย่างเนี่ยคุณหมอตรวจอย่างละเอียดมากๆ เราเลือดของลูกคุณพ่อเนี่ยก็เลือดกรุ๊ปเอจริงๆค่ะ ไม่มีทางที่จะเป็นกรุ๊ปบีไปได้ หมอตรวจหลายรอบแล้วนะคะ ยังไงตอนนี้น้องเสียเลือดมาก ยังไงก็ต้องการเลือดกรุ๊ปเอค่ะคุณพ่อ
งั้นผมรบกวนคุณหมอตรวจ DNA ผมกับลูกหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ยังไงช่วยไปหาคนที่มีเลือดกรุ๊ปเอมาด้วยนะคะ ตอนนี้ด่วนเลยค่ะ ไม่งั้นเด็กอาจจะไม่รอด
อะไรนะ ทำไมคุณไม่เคยคิดจะบอกเรื่องนี้กับฉันเลยอะแล้วลูกอยู่ที่ไหน
คุณไม่ต้องเป็นห่วงลูกหรอก ลูกปลอดภัยดี ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผมตรวจ DNA ตั้ง3 รอบ
ฉันอยากจะเจอลูกตอนนี้คุณพาฉันไปหาลูกเดี๋ยวนี้เลยนะฉันเป็นห่วงลูกนะ
คุณรู้ไหม ว่าลูกทั้งสองคน ไม่ใช่ลูกของผมเลยสักคนหนึ่ง
อะไรนะ คุณพูดอะไร คุณเข้าใจอะไรผิดแน่ๆ
ผมไม่ได้เข้าใจอะไรผิดหรอก ผลตรวจ DNA มันก็ออกมาแล้ว ลูกทั้งสองคนนั้นน่ะ DNA ไม่ตรงกับผมเลย มันน่าตลกไหมล่ะตอง คุณนี่มันปิดบังเก่งมากเลยนะ ลูกคนโตอายุ12 ขวบลูกคนเล็กอายุ6 ขวบ คุณนี่มันสุดยอดจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่ผมถามคุณว่า ทำไมคุณกลับบ้านดึกจัง คุณก็บอกกับผมว่าคุณทำงานล่วงเวลาผมโทรหาคุณคุณก็ไม่รับผมทักคุณไปคุณก็ไม่ตอบและก่อนหน้านี้ที่คุณบอกผมว่าคุณไปทำงานที่ต่างจังหวัดมันเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าคุณไปหาใครกันแน่
น็อต ฉันก็ไปทำงานต่างจังหวัดจริงๆนะฉันไม่ได้โกหกคุณถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไปถามหัวหน้างานฉันก็ได้ฉันจะโกหกทำไมอะ
พอเถอะตอง ผมไปที่บริษัทคุณมาแล้ว หัวหน้าของคุณก็คือแฟนเก่าของคุณ เขาอายุห่างกับคุณ10 ปีเขามีลูกมีเมียแล้ว และก่อนหน้านี้ที่คุณบอกผมว่าคุณเนี่ยปลอบใจเพื่อนผู้หญิงที่เขากำลังเครียดบางครั้งคุณก็ไม่กลับ ผมมันโง่เอง ที่เชื่อใจคุณมากเกินไปตอนนี้ผมมั่นใจแล้ว ว่าลูกสองคนนั้นมันเป็นลูกของมันแน่ๆ
ไม่จริงอะ มันไม่จริงนะน็อต